ไปดูมวลน้ำจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรที่นครราชสีมานะคะเมื่อวานนี้เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนที่อำเภอเมือง ตอนนี้ไหลไปอำเภอโนนสูง
ครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจความเสียหายนะคะโดยเฉพาะบ้านหนองอ้อตำบลเมืองปราสาทที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดคนในหมู่บ้านเนี่ยต้องใช้คำว่าถูกตัดขาดจากโลกภายนอกเข้าออกไม่ได้เลยเพราะว่ารถก็เข้าออกไม่ได้เลยนะคะ มีรถทหารนะคะ
ครับ
ที่เข้าไปช่วยเหลือต้องเป็นรถทหารคันใหญ่ๆอ่ะถึงจะไปได้แต่ก็ต้องระวังเพราะว่าน้ำเชี่ยวน้ำแรงแล้วก็น้ำท่วมสูงเป็นรถทหารจากค่ายสุรนารีนะคะก็ส่งน้ำส่งอาหารส่งสิ่งของจำเป็นไปให้ชาวบ้าน ก็ตลอดสองเส้นทางสามกิโลค่ะจากอำเภอโนนสูงไปบ้านหนองอ้อน้ำท่วมเมตรกว่า
ครับ
บ้านบางหลังนะคะคุณผู้ชม ถึงหลังคา
โอ้โห
มิดหลังคาเลยก็มีนะคะก็ต้องอพยพไปศูนย์พักพิงที่อบต.เมืองปราสาท
อืม
มีหลายร้อยคนอพยพไม่ทันคือถนนเนี่ยน้ำท่วมตัดขาดก่อนคือน้ำมันมาเร็วจริงๆคุณผู้ชมอพยพกันไม่ทันนะคะ
ครับ
ก็ขอติดรถทหารแบบนี้ค่ะ
นี่ฮะ
เพื่อออกไปข้างนอกเนี่ยสองแม่ลูกคุณแม่ก็อายุเยอะและต้องไปโรงพยาบาลต้องกินยารักษาโรคที่เป็นโรคประจำตัวนะคะนี่ก็ต้องอาศัยรถทหารไปแบบนี้อุ้มสุนัขอุ้มอะไรกันไป
ครับ
นี่ค่ะ
ลึกมากเลยกำลังขึ้น
กำลังขึ้นอีกด้วย
จะจะคอยแปะบอนฉันเนี่ยวันนี้ค่ำนี่ก็แปะเลยท่วมที่นอน
มันอยู่ไม่ได้เลยใช่ไหมแม่ตอนนี้
แม่น
ตั้งตัวทันไหมแม่เนี่ย
ไม่มีใครตั้งแม่ตั้งก็ล่มเทือกลงปุ๊บ
แบบนี้จะไปอยู่ไหนกันก่อนแม่ คนข้าวของจะไปอยู่ไหนกันก่อน
คนไหนไม่ท่วมก็อยู่ละกัน
ระหว่างทางก็มีชาวบ้านร้องขอความช่วยเหลือไปตลอดทางค่ะคุณผู้ชมขอให้รับไปด้วยขอไปด้วยได้ไหมขอติดรถไปด้วยได้ไหมแต่ว่าช่วงเวลานั้นน่ะ มันเต็มรถแล้ว
ครับ
คือรถเต็มแล้วเข้าไปไม่ได้แล้วแต่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่ารอแป๊บเดียวเดี๋ยวย้อนกลับมาใหม่
อ่า
แล้วก็นำเรือค่ะคือที่บนรถเนี่ยมีเรือไปด้วยรถเต็มและใช้เรือก็แล้วกันก็มีเรือไปช่วยนะคะเรือท้องแบนนะคะเนี่ยค่ะคือบางบ้านเนี่ยเขาเห็นรถแล้วเขาก็แบบไม่ไหวแล้วอยู่บ้านตัวเองไม่ได้แล้วอ่ะขอติดไปสุดท้ายก็ต้องนั่งเรือโดยที่ทางทหารก็ช่วยเหลือนะคะ
ครับ
มาเร็วทหารมาช่วยแล้ว ฟ้าออกมาเดี๋ยวลุง ตอนที่เรามาตอนที่เรามาเนี่ยเห็นคนยืนขอความช่วยเหลือตรงนี้
เห็นครับเห็นเขายกมือเขาติดว่าติดอยู่สามสี่คนครับ
อืม
ครับเขาไม่ได้กินข้าวกินน้ำอยู่
โอ้เขาไม่ได้กินข้าวกินน้ำมาหลายวันแล้ว
ครับแล้วเขาให้แล้วผมไปส่งคนแล้วก็กลับมาไงครับ กลับมาช่วยแล้วก็เรียกแกก็ไม่ ไม่ตอบ
ไม่หายไปแล้วนะตอนนี้
ครับ
น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะ
ห่วงครับผมจะไปช่วยอยู่มันเข้าไม่ได้ครับ ต้องรอเรือเรือเครื่องอย่างเดียวครับ
ก็ต้องรอ
อ้าวทหารบอกว่าบางบ้านขับรถผ่านไปตอนแรกเห็นโบกมือขอความช่วยเหลือ
ครับ
ตะโกนบอกไปว่ารอก่อนเดี๋ยวกลับมาพอทหารย้อนกลับไปไม่เจอแล้วอะ
ไม่เห็นแล้ว
ไม่เห็นแล้ว
เออ
ก็เลยเป็นห่วงอะค่ะว่าครอบครัวนั้นเนี่ยเอ๊ะ ไป อพยพไปอยู่ตรงไหนยังไง
ครับ
หรือว่าติดเรือท้องแบนของเจ้าหน้าที่ที่ตามมาทีหลังหรืออย่างไร
อืม
เพราะว่าไม่เจอแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะน้ำที่เข้าท่วมในอำเภอโนนสูงเนี่ยค่ะก็จะไหลไปอำเภอพิมายนะคะแล้วก็ลงสู่แม่น้ำมูลนะคะทีมข่าวก็เลยไปสำรวจที่อำเภอพิมายน้ำท่วมสะพานข้ามแม่น้ำมูลด้านหน้าพิพิธภัณฑสถานพิมาย ท่วมถึงคอคุณผู้ชม
ครับ
ท่วมถึงคอเลยนะคะทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้แบ็คโฮขุดผักตบชวาที่มันขวางทางน้ำอะค่ะให้น้ำไหลคล่องตัวมากยิ่งขึ้นปราสาทหินพิมายสถานที่สำคัญเนี่ยน้ำเริ่มท่วมแล้วเจ้าหน้าที่ของอุทยานประวัติศาสตร์พิมายก็ต้องใช้กระสอบทรายอะนะคะก็มาทำเนี่ยกระสอบทรายแบบนี้เลยทางด้านทิศเหนือทำเป็นกำแพงดินนี่ค่ะสูงเมตรกว่าป้องกันน้ำเข้าท่วมปราสาทหินพิมาย
ครับ อืม
ก็ทำกันมาห้าวันนะคะก็คืบหน้าแบบที่เห็นในภาพนี้ส่วนระดับน้ำในแม่น้ำมูลนะคะไหลท่วมเต็มถึงระดับสันคอนกรีตบางจุดไหลเอ่อเข้าท่วมถนนของหมู่บ้านก็ต้องใช้กระสอบทรายมาช่วยเหมือนกันหน่วยงานในพื้นที่บอกว่ามวลน้ำทั้งหมดจากอำเภอโนนสูงจะไหลไปรวมตัวกันในพื้นที่อำเภอพิมายกลางดึกคืนนี้นะคะ
คืนนี้นะฮะ
กลางดึกคืนนี้อำเภอพิมายต้องเฝ้าระวังนะคะเพราะว่ามวลน้ำจะไปถึงตรงนั้นก็เลยต้องแจ้งเตือนเลยค่ะประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำมูลและในเขตเทศบาลเฝ้าระวังให้เตรียมพร้อมอพยพทันทีที่มวลน้ำมาถึงนะคะ
ครับ อื้อหือ แล้วบางทีมาช่วงกลางคืนใช่ไหม
อืม
เช้ามาบางทีไม่ทันกันเนี่ย